สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่การงาน การเงิน แล้วก็ตัวเลขนำโชคของชาวพิจิกนะคะ ประจำวันที่ สิบ เมษายนถึง สิบ พฤษภานะคะ มาเช็คกันว่าการงานของเราจะเป็นยังไงบ้างนะ การเงินโชคลาภพอจะมีไหมนะคะ มาเริ่มกันที่การเงินของชาวพิจิกเลยค่ะ ขอดูการเงินของชาวพิจิกนะคะ เมษาพฤษภานี้การเงินจะเป็นยังไงบ้างเอ่ยหนึ่งไม้เท้า อืม โอกาสจากฟ้าโอกาสจากจักรวาลมาแล้วนะคะ ชาวพิจิก เจ็ดเหรียญ เงินทองหรือว่าสิ่งที่เรารอคอยอยู่ เจ็ดไม้เท้า สิ่งที่ต่อสู้ฝ่าฟันมาโดยตลอดนะคะ มาถึงโอกาสของเราแล้วนะคะ โอกาสทางด้านการเงินนั้นๆ คิดว่าการเงินแล้วก็โอกาสอันเนี้ยที่ชาวพิจิกรอคอยมาเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะคะ อืม น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องงานก็คือรอมาทำมา แล้วมันจะได้แล้วอะ เงินที่เรารอจากที่ทำงานนี่แหละ เนาะ เดือนเมษาพฤษภาเนี่ยมันจะได้แล้วมันจะเห็นผลแล้วนะคะ ดีใจด้วยนะชาวพิจิก แล้วก็มาดูโชคลาภเลยค่ะ ขอดูโชคลาภของชาวพิจิก เมษาพฤษภาเนี่ย ชาวพิจิกจะมีโชคมีลาภบ้างไหมคะ ขอสามใบค่ะเจ็ดถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะ นี่ไพ่ดีมากเลยนะ มีแหละ แต่ว่า <laughs> อีกใบหนึ่งนะคะ ลาภส่วนหนึ่ง ลาภผลส่วนหนึ่งมาจากที่ทำงานนะคะ ถ้าเป็นลาภลอย ขอลาภลอยหนึ่งใบค่ะ อืม ถ้าเป็นลาภลอย พอจะมีนะ แต่ว่าชาวราศีพิจิกต้องแบบว่าเบาๆมือนิดนึงนะคะ ลาภลอยเนาะเอาแบบเล็กๆน้อยๆ พอหอมปากหอมคอนะคะ เพราะว่าโชคลาภที่เด่นชัดจริงๆ มาจากเรื่องงานซะส่วนใหญ่เนาะ ทีนี้ก็มาเปิดตัวเลขนำโชคของชาวพิจิกนะคะ ขอตัวเลขนำโชคสามใบค่ะหมายเลขสิบ โอ้ สิบเหรียญนะคะ ดูร่ำรวย หมายเลขเก้า อ้าว เลขสิบ เลขเก้านะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเลขสองนะคะ เลขนำโชคของชาวพิจิก เลขสิบ เลขเก้า แล้วก็เลขสองนะคะ ขอให้โชคดีเนาะ แล้วก็มาดูเรื่องงานอีกสักนิดนึงค่ะ ขอดูเรื่องงานของชาวพิจิกค่ะ เมษาพฤษภานี้ การงานของชาวพิจิกจะเป็นยังไงบ้าง จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ขอห้าใบค่ะ พระราชาถือถ้วยนะคะ แล้วก็มี The Devil มีแปดไม้เท้า The Death ใบหนึ่งค่ะ ห้า ถ้วยนะคะ อืม ขอไพ่ขยายเลยละกัน คิงถือถ้วยคืออะไรเอ่ย The Devil แปดไม้เท้า The Death ห้าถ้วย อืม เหมือนกับ ปัญหาบางอย่างนะคะ ที่ชาว ราศีพิจิกต้องเผชิญมาเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาใหม่นะคะ ในช่วงเมษาพฤษภาเนี่ย อยู่ๆก็เกิดปุบปับตัดสินใจ อาจจะ ถึงเวลาแล้วที่ชาวพิจิกจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับหน้าที่การงานก็ได้นะ ส่วนในเรื่องของการตัดสินใจนั้นอาจจะมีเพื่อนหรือไม่ก็คนรักเรานะคะ มีส่วนในนั้นด้วยก็ได้นะ แล้วก็ชาวราศีพิจิกเนี่ยเหมือนกับ น้อยใจอะอะไรบางอย่างจากที่ทำงานนะ ก็เลยอาจจะตัดสินใจว่าถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแปลง ชาวพิจิกหลายท่านอาจจะอยากออกจากงานนะคะ ถ้าสมมุติว่าจะมีงานใหม่เข้ามา ก็จะได้จากการแนะนำของเพื่อนของคนรักหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ อืม อาจจะมีเพื่อนร่วมงานบางคนของชาวพิจิกที่เหมือนเอารัดเอาเปรียบอะ เป็นคนที่เป็นคนที่มีพลังงานแบบ toxic ในที่ทำงานอะ เป็นคนที่ทำให้คนอื่นไม่มีความสุขในการทำงานก็ได้เนาะ ชาวพิจิกก็เลยเหมือนทนมานานแล้ว ไม่ว่าผู้ใหญ่จะพยายามยื้อ พยายามให้เราอยู่แค่ไหน เราก็เหมือนจะไม่ไหวแล้ว ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อสู้มาก็มาก อดทนมาก็มาก เมษาพฤษภาเนี่ยอาจจะคิดว่าต้องไปแล้วแหละ มันถึงเวลาแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวพิจิกนะคะ ขอให้มีความโชคดีในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องการเงิน แล้วก็โชคลาภนะคะ แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ